เหตุการณ์สุดท้อในชีวิตการเรียน
เหตุการณ์สุดท้อในชีวิตการเรีย น พี่ปรับตัวเข้ากับระบบโรงเรียนนานาชาติไม่ได้ คือต่อให้เราจะเก่งมาจากไหนอะการใช้ภาษาอังกฤษเกือบ100%อะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
เออ คือเข้าใจมากๆเลยว่าแบบคำว่าท้อคือมันก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้อะไรเงี้ย
พูดความจริงนะอันเนี้ยฉันรู้
เพราะว่าอยากซอยผมค่ะ <laughs> คืออยากซอยผมคือบอกเลยว่าฟังแล้วอาจจะมีสุดอะ สวัสดีค่ะกลับมาเจอพวกเราใน Enlight Channel ค่ะพี่แก้วนะคะ
พี่แบมค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ท้อมากท้อมากตอนเรียน ท้อจนวันนี้ต้องนั่งกับพื้นอะ
ใช่ วันนี้เราต้องนั่งพื้นเล่าเลย คือหลายๆคนอาจจะเห็นว่าพี่ๆเนี่ยเป็นครูเป็นติวเตอร์กัน
ใช
ต้องเรียนเก่ง
่
ต้องมีแต่อะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องเรียน ไม่ใช่แบบนั้น เราจะมาแชร์เหตุการณ์สุดท้อในชีวิตการเรียนของพวกเราว่าพวกเราอ่ะก็ไม่ได้เก่งไปซะทุกอย่าง
คือบอกเลยว่าฟังแล้วอาจจะมีสุดอะ แล้วก็บอกเลยนะว่าบางเรื่องที่จะบอกวันนี้ป๊ากับแม่ก็ไม่เคยรู้นะ
เออใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะท้อมาก <laughs> เริ่มจากพี่แบมก่อนละกันอยากฟังพี่แบมก่อนอะ
คืออาจจะต้องขอเท้าความประวัติเล็กน้อย ตอนเด็กๆ ตอนประถมอยู่ที่โรงเรียนเซนโย เพราะฉะนั้นอ่ะก็คือเป็นโรงเรียนระบบไทยเนาะ แล้วพอเริ่มมี plan ว่าอยากเป็นนักร้องจะเข้า Kamikaze อะไรเงี้ย ก็เลยย้ายไปอยู่โรงเรียนอินเตอร์ ซึ่งนั่นแหละเป็นเหตุการณ์สุดท้อในชีวิตการเรียนของพี่แบมเหตุการณ์แรก พี่ปรับตัวเข้ากับระบบโรงเรียนนานาชาติไม่ได้
อยู่ในโรงเรียนไทยอะเราแบบโอเคภาษาอังกฤษเกรดดี เรียนรู้เรื่อง grammar ได้รู้คำศัพท์อะไรเงี้ย
พอย้ายไปโรงเรียนอินเตอร์คือคนละเรื่อง เพราะว่าต้องเปลี่ยนระบบการเรียนทุกอย่าง จากเดิมที่เคยเรียนอยู่ในห้องห้องเดียว แล้วก็คุณครูเดินเข้ามาในห้อง อันนี้เปลี่ยนจ้ะ ก็คือฉันจะต้องเดินเรียน ต้องเอาแบบของมาเก็บที่ล็อกเกอร์อะไรเงี้ย มันก็คือมีแบบ culture shock เล็กๆ คือไม่มาก เพื่อนก็ยังมีคนไทยอยู่บ้าง พูดภาษาไทยกับเพื่อนได้ แต่วิชาการเรียนทุกวิชาก็คือเรียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย คือต่อให้เราจะเก่งมาจากไหนอะ
เก่งมาจากไหน
ก็ แพ้หัวใจอย่างเธอ
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
คือต่อให้เราจะเก่งมาจากไหนอ่ะ
เออ
การใช้ภาษาอังกฤษเกือบ100%อ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแบบตอนแรก มีหลายๆวิชาที่พี่แบมแบบไม่เข้าใจอะไรเลย
มันเหมือนเป็นภาษาเอเลี่ยนปะแบบ
เราเข้าใจเป็นคำๆอ่ะ คือเราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษแค่ในวิชาภาษาอังกฤษเข้าใจปะเราเรียนวิชาภาษาอังกฤษในทุกๆวิชา เช่น
อันนี้จำได้เลยเข้าไปปีแรกอยู่โฮมรูมครูประจำชั้นเป็นครูสอน biology
biology คือชีวานะ
วิชา ชีวะ
เออ
เราวิชาแรกที่แบบต้องเรียนจริงๆก็คือ e-biology เนี่ยแหละ คือเรียนเป็นภาษาไทยมันก็ยากอยู่แล้วใช่ปะอันนี้เรียนเป็นภาษาอังกฤษคือมันยากกว่าเยอะมาก
ใช่
แล้วพอต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอะคือ concept ก็ไม่เข้าใจคำศัพท์ก็ไม่เข้าใจอาจารย์พูดก็ไม่เข้าใจ
ไม่เคยเล่าให้พ่อแม่ฟังเหมือนกันว่าไม่เข้าใจ อันนั้นคือ
อ่า
suffer มาก แล้วมันไม่ใช่แค่วิชาเดียว มันคือทุกๆวิชาเป็นแบบนั้น ตอนเข้าโรงเรียนอินเตอร์ปีแรกที่ทำได้ดีที่สุดคือวิชาเลข คือมาจากไหนแกเข้าใจปะ คือไม่ได้เป็นคนเก่งเลขแต่ทำเลขได้ดีที่สุด เพราะว่ามันไม่ต้องแบบ มันไม่ต้องฟังคำอธิบาย มันเหมือนเป็น formula มันเหมือนเป็นสูตร ถ้าเราจำได้เราก็พอทำได้ณตอนนั้นท้อมาก เพราะว่าเราไปเรียนแบบไม่รู้เรื่องอะใช้คำนี้ได้เลย ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนช่วยอะไม่น่าผ่าน แบบปีนั้นมาได้ เคยมั่นว่าแบบน่าจะโอเคแหละภาษาอังกฤษมี basic
ไม่เพราะว่าพี่แบมต้องเป็นแนวบอกว่าเด็กเรียนเก่งมากตอนอยู่โรงเรียนก่อนหน้านี้ใช่ปะ
มันก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น มันก็แบบพอใช้ได้โอเคอะคืออยู่ในระดับที่เราพอใจพ่อแม่พอใจ
อืมอืม อืม แล้วตอนนั้นย้ายไปทำไมอ่ะ
เตรียมตัวเป็นนักร้องค่ะ
อ๋อเนี่ยตอนนักร้องเหรอ
สมัยก่อนนะ ไม่รู้สมัยนี้เป็นยังไงนะคะ
อืม
ถ้าเกิดสมัยนี้เปลี่ยนไปแล้วก็คอมเมนต์ให้ข้อมูลได้นะ สมัยก่อนคือเขาไม่สนับสนุนให้นักเรียนอะทำงานอย่างอื่นไปด้วยโดยเฉพาะในวงการแบบรุ่นพี่ที่เป็นดาราอะไรก็คือต้องลาออกทุกคนเพราะฉะนั้นเราอะมีความฝัน
อื มอื ม อืม
แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะเดินเส้นทางนี้ในช่วงอายุนี้ก็พ่อแม่ก็เลยเตรียมลาออกแล้วก็ย้ายโรงเรียนไปอยู่โรงเรียนอินเตอร์ ก็เนี่ยเป็นเหตุการณ์สุดท้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันท้อเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราเป็นเด็กใหม่อะเราก็จะแบบไม่ได้มีเพื่อนที่แบบพูดคุยได้ทุกเรื่อง
อ๋อ New Girl โอเค
New Girl สุดๆใช่ค่ะ
New Girl สุดๆเออจริงๆแล้วเกลก็มีประสบการณ์คล้ายๆกันแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงใกล้เคียงกันแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ไปเพราะว่าอยากเป็นนักร้องนะตอนนั้นคือจำได้ว่าย้ายไปอยู่โรงเรียนอินเตอร์ตอนประมาณม.1 จากโรงเรียนไทยซึ่งเหตุผลวันนั้นที่ย้ายไปอ่ะ
พูดความจริงนะ พูดความจริงนะอันเนี้ยฉันรู้
เพราะว่าอยากซอยผมค่ะ <laughs> คืออยากซอยผมก็เลยแบบย้ายไปอยู่โรงเรียนอินเตอร์
เพราะว่าตอนที่อยู่โรงเรียนไทยอ่ะคือกฎโรงเรียนไทยก็จะแบบว่าเออห้ามซอยผมห้ามทำสีผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเรามันแบบ
เด็กแบบเรามัน cool อะ
เฮลเฮลอ่ะเออมันขวดนึกออกปะคือเราแบบชอบการแหกกฎอะไรเงี้ยแต่ก็คือแหกจนแบบไม่ได้แล้ว
แหกจนอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
แหกจนแบบพ่อแม่คือท้ออะแล้วคือพ่อแม่ก็จะบอกตลอดว่าเกลเราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องเคารพกฎของเขาถ้าเราไม่เคารพกฎของเขาไม่ได้เราต้องเปลี่ยนที่อยู่นี่ก็คือฝังใจมากนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าเคารพกฎที่นี่ไม่ได้ละเปลี่ยน
ใช่
<laughs> วันนั้นก็เลยเลือกที่จะไปเรียนอินเตอร์เพราะว่าหนึ่งคือเนี่ยแหละอยากทำทรงผมในแบบที่ฉันอยากทำคือน่าเกลียดมากคือมันยุคมืดที่แบบ
ยุคอีกี้อะค่ะ
มันเหมือนจากโรงเรียนไทยแล้วอัดอั้นแล้วก็ไปแล้วก็แบบเอออยากทำทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เลยทั้งซอยทั้งดัดทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบน่าเกลียดใช่ไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
มันก็น่าเกลียด
อยากใส่ชุดเด็กนานาชาติอะ
เออ
คือตลกมากนะตอนที่เลือกโรงเรียนอะคือแกเอามาเทียบเลยอะว่าแบบโรงเรียนไหน
ยูนิฟอร์มไหนน่ารัก
ยูนิฟอร์มไหนน่ารักฉันก็เลือกยูนิฟอร์มโรงเรียนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้แต่ถ้าถามว่าท้อจริงๆตอนไหนเหตุการณ์แบบนี้ของเกลก็ท้อตอนที่ย้ายไปอะพอมันสวิชอะคือหลายๆคนอาจจะแบบคิดว่าเฮ้ยเราเก่งภาษาอังกฤษนะตอนอยู่โรงเรียนไทยแต่ตอนไปอยู่อินเตอร์หรือว่าพอเราเปลี่ยน environment ของเราไปในเป็นแบบภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยรอบๆตัวเราอะมันจุกจิกอะทุกคนไอ้พวก conversation ง่ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของง่ายๆที่เราสามารถพูดได้โต๊ะเก้าอี้ผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอมันเปลี่ยนต้องพูดทุกอย่างจุกจิกเป็นภาษาอังกฤษอะเหนื่อยมากนะแล้วก็แบบไม่เข้าใจคนอื่นด้วยกว่าจะรู้ว่าแบบช้อนส้อมอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษจะเรียกว่า cutlery ใช่ไหมก็กว่าจะรู้ก็คือแบบนานมากอะ
อืม
ทั้งๆที่มันเป็นคำที่เราก็ใช้ตลอด
ในชีวิตประจำวัน
เราก็ใช้ว่า spoon fork ตลอดแต่ว่าเราไม่รู้ว่าแบบเวลาเรียกเป็นทั้งคู่ช้อนส้อมเราเรียกว่าอะไรคำพวกนี้มันเลยทำให้เราแบบรู้สึกท้อกัน พูดภาษาอังกฤษเหมือนกันแต่ว่าความท้อที่มากกว่านั้นคือภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่โอเคอะมันท้อแต่มันก็แบบเหมือนเรายังมีเพลงมีอะไรมันหาอะไรง่ายใช่ไหมแต่สำหรับเกลอะความท้อของเกลคือเลขมีผลกับการตัดสินใจเยอะมากในชีวิตเพราะว่าพอจะเข้ามหาวิทยาลัยอะ requirement แรกของเกลก็คือต้องเป็นคณะที่ไม่มีเลขถามว่าทำไมถึงท้อเลขไม่รู้ <laughs> คือมันแบบ
เข้าใจ feel ให้แบบว่าเราแบบพยายามสุดๆแล้วนะแต่คือมันไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ get ก็คือไม่ get อะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือสอบปลายภาคของที่โรงเรียนอินเตอร์แล้วทุกคนอาจจะเข้าใจเหมือนกันว่าโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยจริงๆเลขมันจะเป็นเลขที่ simple มันจะไม่ยากเหมือนโรงเรียนไทยแล้วก็จำได้เลยว่าวันนั้นอะผลสอบอะคือข้อสอบคะแนนรวมมันอยู่ที่20แล้วคือตอนเราได้กระดาษข้อสอบกลับมาจากที่เราทำไปแล้วใช่ปะได้คะแนนกลับมาเราก็เห็นอุ๊ยเราได้ครึ่งหนึ่งเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจารย์เขียนมาว่า
โรงเรียนไทย
0.5 แค่ คือแค่จะแบบคิดคะแนนตัวเองยังคิดผิดอ่ะ <laughs> คือคิดว่าตัวเองได้ครึ่งหนึ่งเฮ้ย
50%คิดว่าคือแบบ
50%คือ50%เราได้10เลยเหรอเฮ้ยฉันทำไม่ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วพอไปถามอาจารย์อาจารย์บอกนี่ you don't even get one score <laughs> คือ you ได้ไม่ถึง1คะแนนด้วยซ้ำนะอะไรอย่างเงี้ยคือวันนั้นช็อกมากช็อกแล้วก็แบบสาบานกับตัวเองว่าไม่ใช่ว่าจะตั้งใจเรียนขึ้นนะสาบานกับตัวเองว่าฉันจะไม่เรียนเลขอีกแล้ว <laughs> ก็คือเลือกทุกอย่างที่แบบว่าหนีเลขไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วแบบพอเด็กหลายๆคนน่ะที่มาบอกกับเราว่าแบบเฮ้ยเขารู้สึกท้อกับภาษาอังกฤษมากเลยคือมันพูดไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคือเข้าใจมากๆเลยว่าแบบคำว่าท้อคือมันก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเราก็เลยต้องแบบเป็นครูที่สนุกอะเพราะวันนั้นรู้สึกว่าสิ่งที่ขาดไปในจังหวะที่เราต้องการเปลี่ยนความคิดของเราในเรื่องเลขที่สุดอะคือครูที่สามารถสอนได้สนุก
อืม อืม อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเจอครูที่แบบไม่ทำให้เรากลัว คืออย่างของเราอ่ะก็คือพูดได้เลยว่าแบบกลัวกลัวผิดกลัวแบบน่าอายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เออ
เออประมาณนั้นอ่ะมันเลยยิ่งทำให้ท้อเพราะมันกลัวมันไม่กล้ามันแบบกลัวอายอายเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์สุดท้อในเรื่อง
เออ
high school หรือว่าแบบมัธยมละกัน
จากเราที่เราท้อเองเราพี่แบบมีอะไรที่แบบคือเราไม่ได้ท้ออะแต่เรารู้สึกว่าเราทำให้คนอื่นท้อกับเราปะ
เออ แบบพ่อแม่ใช่ไหม
เออก็ต้องพ่อแม่เนาะ
คือเราอ่ะเป็นเด็กดี
แต่เป็นเด็กดีจริงคือเป็นเด็กที่แบบว่าเป็นเด็กเรียนอะ
เราอะเราเชื่อแม่เว้ยแม่แบบแนะนำอะไรก็คือตามนั้นแต่มันก็ไม่ได้แบบ100%นะ
เออ
เช่นเขาส่งเราไปเรียนพิเศษเราก็ไปค่ะแต่ตอนเที่ยง
เราหายไปกัน2 ชั่วโมงค่ะไปพารากอนอันนี้เรานี่หมายถึงพี่แบมกับพี่เกลนะ
ถามว่าหายไปทำอะไรไม่ได้ทำอะไรก็เดินเล่นกินข้าว
กินเออเดินเล่นกินอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะแบบกลับมาเรียนมันก็มีบ้างแต่ว่าหมายถึงแบบเออจุดหมายปลายทางหรือว่าแบบ
<laughs> ใช่ อืม
plan ที่แบบพ่อแม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยพี่อ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อของพี่เกลมีเหรอที่ทำให้พ่อแม่ท้อ
อืม มีเยอะมาก
คือเอาแต่ใจมากอะคือเอาแต่ใจในที่นี้คือตอนเด็กๆคิดว่าโลกต้องหมุนรอบตัวเราอะ
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าแบบเวลาเราไม่พอใจกับโรงเรียนไหน <laughs> กฎโรงเรียนไหนทางออกของพี่ก็คือการ
ย้ายค่ะ
ย้ายค่ะย้ายเท่านั้นแต่ว่าจุดที่ทำให้พ่อแม่อาจจะรู้สึกท้อเนี่ยคือจุดที่ออกมาเรียน homeschool
อืม
คือเขาอะไม่ได้ท้อเพราะเราออกมาเรียน homeschool นะแต่มันคือแบบวิธีการออกของเราอะ
เขาอาจจะช็อก
คือช็อกโลกกรรมการจึ้งคือสมัยนี้ก็คือไม่ควรทำนะคือขั้นตอนของเวลาเกลแบบจะตัดสินใจทำอะไรใช่ป่ะก็คือเราจะคิดในหัวเองว่าโอเคเราก็จะทำแบบนี้นะนะ1
จะทำอะไร
2 3 4กว่าพ่อแม่จะรู้ว่าพ่อแม่จะรู้ที่ข้อที่5คือ5ก็คือออกแล้วนะ <laughs> คือแม่เพิ่งมาเล่าให้ฟังว่าแบบเกลรู้ไหมว่าแม่ตกใจมากว่าทำไมแบบ
วันนั้นอะวันที่แบบไปรับเกลที่โรงเรียนแล้วก็เพื่อนเกลก็ออกมาร้องไห้ส่งเกลหน้าโรงเรียนเต็มไปหมดเลยแม่งงมากว่าเกิดอะไรขึ้น
จนเกลแบบขึ้นรถมาแล้วก็บอกว่าเกลไปลาออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่ไม่รู้เรื่องเลยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะ
แต่พี่แบมรู้
พี่แบมรู้แน่นอนแล้วเสียงพี่แบมก็จะเป็นแบบเอาเลยบี
ถูกแล้วยูคิดถูกแล้วบี
ถูกแล้ว เอาที่
ทำเลย
มึงสบายใจเลยบี
เรา ก็ทำแบบนั้น
ใช่โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็มาเล่าขำๆนะเรื่องราวท้อๆในตอนชีวิตวัยเรียนของพี่เกลพี่แบมนะคะเพราะว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณ10 กว่าปีแล้วเนาะตั้งแต่วันนั้น
โอ้ถ้าเกิดชีวิตวัยเรียนก็คือ20หรือเปล่าคะ
ผ่านมาจะ20 ปีแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะมีเหตุการณ์ที่โอ้โหสุดท้อท้อจนสุดแบบพวกเราก็คอมเมนต์เล่าให้พวกพี่ฟังกันหน่อยพวกพี่จะได้รู้สึกดีขึ้นว่าไม่ได้มีแค่พวกพี่เท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้วหรือว่าใครที่แบบกำลังท้อถอยอยู่กับตอนนี้นะพี่ก็จะบอกว่าสู้ๆเราทุกคนผ่านเหตุการณ์แบบนี้กันมาหมดนะคะแล้ววันหนึ่งมันก็จะผ่านไปแล้วผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จะดีเอง
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เนาะ
This shall pass too ทุกคน
อืม ถูกต้องค่ะก็ขอให้แบบว่ายืนหยัดในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เราอยากทำต่อไปแต่ก็ต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะทุกคน
จริง <laughs> โอ๊ย เจ็บ <laughs> ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะแล้วก็สนใจอยากจะติดตามกันนะคะก็ฝากกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ข้างล่างนะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยเดี๋ยวพวกพี่จะมาตอบกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย